อาซอยตีของมาม่าโรสคุณนายที่ สาม แห่งตระกูลเชงในละครภาคต่อดอกส้มสีทอง พระเอกหลุยส์สก๊อตเตรียมให้คุณผู้ชมพิสูจน์ฝีมือดราม่าร่วมกับทีมเดิมมงกุฎดอกส้ม เพราะแม้ character จะดูชิลๆเหมือนเรื่องอื่น เป็นหนุ่มรูปงามฉลาดไหวพริบดีทันคน แต่ท้าทายกว่าก็ตรงที่ บทนี้ถูกวางให้มาดับรัศมีความทะเยอทะยานใฝ่สูง แบบไม่คำนึงถึงศีลธรรมของสาวร้อนแรงเรยา แถมต้องใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูง เมื่อต้องถูกยั่วยวนจากเซ็กซี่ตัวแม่ Chompoo Araya โอ้โหเป็นบทที่หนุ่มๆทั้งประเทศส่ายหัวเยาะเย้ยทันทีว่าไม่มีทางห้ามใจได้แน่นอนค่ะ
นะคุณอ่าเดี๋ยวนะถึงนะ ตอนระหว่างที่เขามานี่นะหนู
เขินไหม
ผมของผมไม่เขินครับ เพราะว่าเขาต้องเป็นคนจูบแทนครับ
ใช่เขาอยู่เฉยๆไงแล้วเราขอขอจูบได้ไหมอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกรู้สึกดีครับ
ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะก็คือเรื่องนี้คือเป็นมันเป็นชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาแบบ ผ่านเรื่องราวความรักแบบ เยอะอะไรเงี้ยก็พูดภาษาชาวบ้านก็คือผ่านผู้ชายหลายคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็ต้องคือด้วยภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องต้องทำให้ให้เห็นนะว่าเออชีวิตเขาเป็นแบบนี้นะ